ในบรรดาเหล่าตัวละครที่มีเรื่องเล่าเศร้าๆ ภายในจักรวาลของแฟนดอม Undertale ถ้าว่ากันตามตรงแล้วอลิซ่าน่าจะน่าสงสารมากกว่า เพราะทางนั้นคือต้องเอาชีวิตรอดจาก monster กินเนื้อแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของ Horror Tale หรือแม้แต่ Act Tale แต่ในกรณีของเด็กสาวคนนี้ เธอนั้นมีชะตาชีวิตเพียงแค่เส้นเวลาเดียว และอาจจบลงด้วยชะตาชีวิตที่แสนจะโศกเศร้า ตามชื่อของเธอที่อาจจะเป็นเพียงแค่ผงเกลือ โอเคขอกราบสวัสดีชาวแฟนทอมทุกท่านสำหรับ Wanderer Tale Story ในวันนี้ เป็นประวัติตัวละครของเด็กสาวที่มีชื่อว่า salty หนูน้อยผงเกลือ ผู้เกิดจากคู่ ship ของ Storyfell Chara และ Fell Sans เข้าสู่บทนำสำหรับผู้ออกแบบตัวละครน้อง salty รวมไปถึงคุณแม่ของเธออย่าง Storyfell Chara ที่มีความสาวสักขนาดนี้ จากที่ผมได้ไปลองตามหามา ลายเส้นเหล่านี้ได้รับการออกแบบจาก artist ที่มีชื่อว่า Coccix Scapula และทางผู้แต่งเขานั้นได้อธิบายไว้ว่าคาร่าคนนี้จะไม่ใช่ Storyfell Chara ที่เป็นเวอร์ชัน Official จากทาง Alex Proxy 12 ผู้เป็นเจ้าของและออกแบบ Storyfell ขึ้นมาในช่วงปี 2016 โดยทางผู้แต่ง Coccix Scapula เขานั้นก็ได้ให้ชื่อใหม่กับมันในชื่อของ shiftfell โลกอีกด้านของ Storyfell คล้ายคลึงกับพวก Swapfell และ Fell Swap Go ที่มันนั้นมีชื่อไม่ต่างกันมาก เพียงแค่สลับด้านกัน แต่กลายเป็นว่าทั้งสองโลกกลับมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเป็นตัวของ Fell Swap Go คาร่ากับตัวของ Fell Swap คาร่าใน Fell Swap Go คาร่านั้นจะมีความเป็นสาวน้อยที่ใส่กระโปรงยาว ส่วนทาง Swapfell คาร่านั้นจะมีความเป็นสาวห้าว และชอบการผจญภัย รวมถึงตอนโตที่มีความเป็นสาวฮอตมากกว่า เห็นแบบนี้ก็คงพอที่จะเข้าใจกันบ้างแล้วสินะ ขอบอกไว้ก่อนว่า Fell Swap Go กับ Swapfell เนี่ย art design เหล่านี้มีผู้แต่งเป็นคนเดียวกัน เลยพอคาดเดาว่าทางเจ้าของคงอยากจะเห็นคาร่าในสไตล์ที่แตกต่างกันก็ออกไป เหมือนกับทาง shiftfell คาร่าที่อยากลองเปลี่ยนคาร่าในดีไซน์แรกให้ดูมีความสาวมากขึ้นกว่าเดิม จนในช่วงหลังมานี้คาร่าของ Coccix Scapula มันนั้นเริ่มเป็นภาพจำให้กับตัวละคร Storyfell Chara มากขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าชาวแฟนดอมนั้นเอา base design ของพี่แกไปใช้วาด Storyfell Chara กันเยอะอยู่พอสมควร ซึ่งมันก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ละนะ แม่งดีไซน์มาซะสาวขนาดนี้ แต่มันก็มีเรื่องที่น่าเสียดายอยู่พอสมควร เนื่องจากทวิตเตอร์ของ Coccix Scapula มันนั้นได้ถูกปิดตัวไปนานแล้วทำให้เราไม่สามารถหา art ต้นฉบับต่างๆ จากทาง X หรือทวิตเตอร์ได้ แต่ก็ใช่ว่ารูปเหล่านี้จะไม่เหลืออยู่ ในปัจจุบันเรานั้นสามารถตามหา art ของพี่แกได้จากทางเว็บไซต์ Pinterest ที่เป็นแหล่งรวมผลงานศิลปะมากมาย เพื่อใช้ในการออกแบบแถมในช่วงหลังมานี้เหล่าแฟนๆ ที่ชื่นชอบตัวละครน้อง salty พวกเขานั้นก็วาด comic เสริม เพื่อใช้ในการอธิบายประวัติในเรื่องน้องแกอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าคู่ ship พ่อแม่ของนางจะมีเยอะกว่าก็เถอะ เอาเป็นว่าไปฟังประวัติของน้อง salty กันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องราวของแม่สาวผงเกลือ มานั้นก็เกิดจากความรักระหว่างเฟลแซนและสตอรี่เฟลคาร่า ที่ทั้งสองได้ตกลงปรงใจมาอยู่อาศัยภายในจักรวาลเดียวกัน ซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นโลกของ Underfell โดยเรื่องราวของสองคู่รักข้าม multiverse จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักหรอกนะ แค่อ่อยกันจีบกันอยู่ทั้งวัน หรือไม่ก็ไปทำให้คนภายในร้านของป้ากิวบี้รู้สึกหมั่นไส้กับสองคู่รักนี้อยู่พอสมควร ก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆด้วยพลังแห่งความรักข้ามสายพันธุ์มานั้นก็ได้ให้กำเนิด เด็กสาวที่ไม่ได้เป็นทั้งมนุษย์หรือ monster และมีนัยน์ตาสองสี ข้างหนึ่งเป็นดวงตาของมนุษย์ และอีกข้างหนึ่งเป็นสีดำเหมือนกับพ่อของเธอ โดยในช่วงเวลาที่เธอนั้นเกิดมา ตัวของหนูน้อย เธอนั้นได้เห็นหน้าแม่ของเธอ อยู่เพียงแค่ 6 ปีเท่านั้น ก่อนที่เธอจะสูญเสียแม่ของตัวเองไป จากคำอธิบายที่บอกว่าแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตจากการต่อสู้ ที่ชาวแฟนดอมคาดเดาว่าน่าจะเกิดจากเหตุการณ์ของ genocide แต่ที่แน่ๆด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เด็กสาวในวัย6ขวบที่พยายามอยากจะช่วยแม่ของเธอ แต่เธอนั้นก็ไม่สามารถทำมันได้ และสูญเสียแม่ของตัวเองไป ทำให้ช่วงชีวิตที่เหลือ เธอนั้นก็ต้องอยู่กับพ่อของเธอ เฟลแซนผู้หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ที่ได้สูญเสียทั้งคนรักรวมไปถึงน้องชายของตนเองทำให้นับแต่นั้นชีวิตของหนูน้อยก็แทบจะจมดิ่งอยู่ภายใต้ความโศกเศร้า ท่ามกลางชีวิตที่อาศัยอยู่กับเหล่า monster และถูกพวก monster รังเกียจเนื่องจากตัวของเธอไม่ใช่ทั้งมนุษย์หรือแม้แต่ monster เป็นเพียงแค่ตัวประหลาดที่ไม่สามารถเข้ากับสิ่งใดได้ รวมไปถึงพ่อของเธอเอง ที่แทบจะไล่เธอออกไปนับตั้งแต่ตอนที่คาร่านั้นตาย สุดท้ายแล้วตัวของสาวน้อย ก็กัดฟันใช้ชีวิตแบบนี้จนอายุมาถึง 18 ปี ผ่านช่วงชีวิตที่ถูกพ่อของตัวเองนั้นทำลาย รวมไปถึงอาการซึมเศร้า ที่บางครั้งเธอนั้นก็อยากไปอยู่กับแม่ของตัวเอง แต่ทว่าเธอนั้นก็ไม่สามารถทำมันได้ ภายใต้สีของดวงวิญญาณของเธอที่สืบทอดพลังของ Determination แต่นับวัน เธอนั้นก็สูญเสียปณิธานในชีวิตไปเรื่อยๆ วันๆของสาวน้อย เธอนั้นเอาแต่นั่งเศร้าอยู่หน้าหลุมศพแม่ของเธอเอง ไม่ว่าวันนั้นจะฝนตกหรือหิมะตกก็ตาม เธอนั้นก็จะพูดกับตัวเองอยู่เสมอ นับวันเธอนั้นมักจะเฝ้ารออยู่เสมอ วันที่จะได้เห็นหน้าแม่ของเธออีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้น ฉันก็มักจะขอบคุณตัวเองอยู่เสมอที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงณตอนนี้ ความสุขเดียวที่พอจะหาได้ คือการเฝ้าดูแสงดาว ที่ชวนให้นึกถึงความสุขในอดีต และหวังว่าจะให้ฝันร้ายนี้จบลง แต่สุดท้ายฉันก็เลิกคิดเรื่องนั้นไปนานแล้วล่ะ ฉันน่ะยังคงดำเนินชีวิตแบบนี้ต่อไป ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ฉันก็ไม่อาจจะหยุดน้ำตาของตัวเองได้ ไม่ว่าจะร้องไห้หรือกรีดร้องแค่ไหน ความทุกข์และความเหนื่อยล้าจะคอยทำให้ฉันลืมเลือนสิ่งเหล่านั้นไป ใช่แล้วล่ะ ทุกชั่วโมงที่ผ่านไป ความทรมานนั้นก็ยังคงเดิม แต่สำหรับฉันแล้ววันที่เลวร้ายที่สุด คือการที่เห็นแม่ตายไปต่อหน้าต่อตา ทุกอย่างมันนั้นควรจบอย่างมีความสุข แต่ทว่าการต่อสู้บ้าๆที่แม่ของฉันได้เผชิญมันนั้นกลับจบลงด้วยความตาย ถึงแม้ว่าเธอจะทำไปเพื่อช่วยพวกเราสำหรับฉันแล้วความตายของคุณแม่มันนั้นคือความหดหู่และเป็นจุดจบอันไกลโพ้นที่สาวน้อยไม่อาจลืมเลือนมันได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเธอรวมไปถึงบทคำพูดที่ชาวแฟนดอมได้แต่งให้กับตัวของซอลตี้เด็กสาวผู้ใช้ชีวิตอยู่ภายในไทม์ไลน์ที่ตายไปนานแล้วและไม่มีเนื้อเรื่องใดที่สามารถดำเนินต่อได้ช่างเป็นตอนจบที่แสนเศร้าของโลกที่เกิดจากความรักของทั้งสองตัวละครแต่ก็ด้วยเนื้อเรื่องที่มันนั้นดูเศร้าจนเกินไปแถมฉากจบชีวิตของน้องมันนั้นก็ค่อนข้างจะหดหู่ผลก็เลยทำให้ชาวแฟนดอมบางส่วนอยากเห็นน้องมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้รวมไปถึงรู้สึกเสียดายสำหรับดีไซน์ของน้องซอลตี้ทำให้มีการวาด comic fan-made ที่เป็นเรื่องราวของน้องซอลตี้ตอบคำถามของเราผู้อ่านโดยมี background เป็นโลกที่พ่อแม่ลูกยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแต่มันก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายที่ comic ตัวนี้ดูจะเป็นการเล่าเรื่องในอดีตของเธอมากกว่าสุดท้ายแล้วมันนั้นก็ทำให้คนที่พยายามตามหาเรื่องราวของเธออย่างผมเองนี่แหละรู้สึกสงสารการมีอยู่ของน้องอยู่พอสมควรแหละนะทั้งเรื่อง character design และพล็อตเรื่องที่มันก็อาจจะมองได้ว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งของจักรวาล Love Tale แต่อันนี้มันจบเศร้าไปซะหน่อยนี่สิถ้าให้เปรียบเทียบตัวละครลูกสาวที่สูญเสียคุณแม่ภายใน AU ของ Undertale ยกตัวอย่างก็อลิซ่าของ Actel นี่แหละแต่ในกรณีของเธอคนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะโตขึ้นมาโดยไม่มีคุณแม่อยู่เคียงข้างแต่ทว่าในช่วงเวลาที่เธอนั้นตกลงไปในโลก Underground เธอนั้นพบว่าตัวเองเหมือนมีทุกอย่างกลับคืนมาอีกครั้งทั้งผู้เป็นแม่ที่ฟื้นกลับมาในรูปแบบของวิญญาณผีเสื้อหรือแม้แต่พ่อของเธออย่างแอ็กแซนที่ยังคงจำหน้าลูกสาวของตัวเองได้ไม่ได้เป็นบ้าเหมือนกับเจ้าเฮอร์เลอร์แซนล่ะนะจะมองว่าอลิซ่าของแอคเทลเป็นด้านตรงข้ามของซอลตี้จังก็ว่าได้บางที multiverse ของพวกเราก็มีตัวละครที่ชีวิตรันทดเยอะอยู่เหมือนกันไว้มีโอกาสคงต้องให้เจ้าวันเดอร์เลอร์ลากสาวน้อยไปอยู่ภายใน Omega Timeline สักหน่อยละนะลองให้ story fell chara ดีๆสักคนรับไปเลี้ยงชีวิตของน้องน่าจะดีขึ้นละมั้งแต่ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นยังมีชีวิตอยู่จนมีอายุครบ 18 ปีตามการคาดเดาของชาวแฟนดอมเขานั้นคิดว่ากิลบี้ของ Underfell น่าจะเป็นคนรับน้องไปดูแลคอยให้อาหารแต่ละมื้อรวมไปถึงที่พักหลังจากที่เธอถูกเฟลแซนไล่ออกจากบ้านเอาล่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประวัติตัวละครที่ไม่ได้ทำมานานถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งของคลิปจะเป็นการตามหาผู้แต่งที่แท้จริงของ shiftfell chara อยู่ก็ตามผลสุดท้ายก็พบเจอแต่ข่าวเศร้าที่เจ้าของผลงานปิดทวิตเตอร์ไปเสียแล้วเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดพอจะรู้สาเหตุว่าทำไมเจ้าของผลงานถึงได้ปิดทวิตเตอร์ก็สามารถเอามาแชร์กันได้ยังไงผมก็หวังว่ามันคงจะไม่เกิดจากพวก toxic fan ไปทัวร์ลงใส่พี่แกหรอกนะถึงแม้ว่าเฟรมทวิตมันจะน่ากลัวจริงๆก็เถอะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน มาร่วมพเนจรออกตามหาเรื่องราวใหม่ๆกันได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play